มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นบนโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้หรือไกลตัวและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงแบบสุ่มที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบ ติดตามม้าลาย เราน่าจะคุ้นเคยกับบาร์โค้ดและรหัสต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ระบุตัวตนสินค้าหรือใช้ในการติดตามสิ่งของต่างๆแล้วคุณทราบไหมครับว่าธรรมชาติก็สร้างอะไรทำนองนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันและมันก็คือลวดลายของม้าลายที่แต่ละตัวจะมีลวดลายไม่ซ้ำกันเลยจนทำให้นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้พัฒนาระบบที่เรียกว่า Stripe Spotter ขึ้นมาซึ่งมันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถระบุม้าลายแต่ละตัวได้เพียงแค่สแกนมันจากภาพถ่ายเท่านั้นและภายใต้หลักการนี้มันก็สามารถนำไปปรับใช้กับสัตว์อื่นได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเสือหรือยีราฟเป็นต้น อันดับที่เก้า ความต้านทานของเปลือกกล้วย ถ้าใครที่ชื่นชอบการดูการ์ตูนก็น่าจะคุ้นเคยกับฉากที่ตัวละครเหยียบเปลือกกล้วยแล้วลื่นล้มและด้วยความที่เราเห็นฉากนี้อยู่บ่อยครั้งในการ์ตูนมากมายนั่นจึงทำให้นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นสี่คนได้ทำการค้นคว้าวิจัยหาค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานของเปลือกกล้วยและค่าที่ได้ออกมาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ซึ่งสิ่งที่ทำให้เปลือกกล้วยลื่นนั้นก็เป็นเพราะมันมีสารโพลีแซคคาไรด์อยู่ภายในเปลือกแต่เมื่อทำการทดลองแบบเดียวกันนี้กับผลไม้ชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นส้มหรือแอปเปิลสุดท้ายมันก็ยังไม่ลื่นเท่าเปลือกกล้วยอยู่ดีและด้วยงานวิจัยชิ้นนี้ก็ทำให้พวกเขาได้รับรางวัลอิกโนเบลหรือรางวัลงานวิจัยวิทยาศาสตร์สุดเพี้ยนประจำปี สองพันสิบสี่ ไปครอง อันดับที่แปด bacteria ในช่องปาก เมื่อเราพูดถึงจำนวน bacteria ที่อยู่ภายในช่องปากเราก็น่าจะพอรู้ว่ามันมีจำนวนมากมายมหาศาลแต่คำว่ามหาศาลนี้จริงๆแล้วมันเป็นจำนวนมากเท่าไหร่กันซึ่งเรื่องนี้ดอกเตอร์วอลเทอร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนได้ทำการเปิดเผยผลวิจัยเอาไว้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ว่าภายในช่องปากของคนที่มีสุขภาพดีทั่วไปนั้นเฉลี่ยแล้วจะมี bacteria อยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านตัวแต่ถ้าหากไม่มีการทำความสะอาดในช่องปากเลยเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง bacteria ก็อาจเพิ่มสูงมากขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน ล้านตัวและถ้าหากเราเปรียบเทียบกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วจำนวน bacteria ที่มีภายในช่องปากของเรามันก็จะมีจำนวนมากกว่ามนุษย์บนโลกซะอีก อันดับที่เจ็ด เครื่องช้าลง ใครที่เคยใช้ iPhone มาอย่างเนิ่นนานก็น่าจะเคยเจอกับปัญหาที่ว่าเมื่อเราใช้ iPhone ไปสักปีสองปีแล้วมีการอัปเดต โอ เอส เวอร์ชันใหม่มันจะทำให้เครื่องของคุณช้าลงเป็นอย่างมากโดยที่ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทางบริษัท Apple ได้ออกมายอมรับว่าด้วยการอัปเดตเหล่านี้พวกเขาจงใจทำให้เครื่องรุ่นเก่าช้าลงเพราะพวกเขาไม่ต้องการให้มันกินแบตเตอรี่มากเกินไปซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้บริโภคเป็นจำนวนมากเนื่องจากในมุมมองของพวกเขาการที่เครื่องช้านั้นมันน่าหงุดหงิดมากกว่าแบตหมดเร็วเสียอีกอีกทั้งทาง Apple ยังไม่เคยแจ้งเรื่องนี้ให้ลูกค้าทราบมาก่อนเลยจนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นคดีความในประเทศฝรั่งเศสและศาลฝรั่งเศสก็มีการตัดสินให้ Apple ต้องจ่ายเงินค่าปรับ ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทและทาง Apple ก็ยินดีจะจ่ายเงินจำนวนนี้แต่โดยดี อันดับที่ หก ออกกำลังกายตามไซตามะ นี่เป็นอีกหนึ่งกรณีของการเลียนแบบไซตามะโดยยูทูบเบอร์จากช่องแบรนดอนวิลเลียมโดยที่ในการ์ตูนนั้นไซตามะจะวิดพื้น หนึ่งร้อย ครั้ง ซิทอัพ หนึ่งร้อย ครั้ง สควอต หนึ่งร้อย ครั้ง และวิ่ง สิบ กิโลเมตรทุกๆวัน แต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่างทำให้แบรนดอนวิลเลียมเปลี่ยนจากการวิ่ง สิบ กิโลเมตรเป็นการวิ่ง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร แต่เพิ่มการดึงข้อ ห้าสิบ ทีเข้ามาทดแทน ซึ่งส่วนที่เหลือนั้นก็ยังคงเดิม เขาออกกำลังกายแบบนี้เป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน แต่ก็มีการเพิ่มเติมวันพักผ่อนเข้าไปบ้าง เพื่อให้กล้ามเนื้อมีการฟื้นฟูตัวเองและผลที่ได้ก็คือเขามีกล้ามเนื้ออกและกล้ามแขนที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สามสิบ วันแรกและในส่วนอีก เจ็ดสิบ วันที่เหลือแม้ว่าภายนอกจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักแต่สิ่งที่ได้มาก็คือความแข็งแรงของร่างกายนั่นเอง อันดับที่ ห้า จดหมายถึงซานต้า ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไปรษณีย์มอนทรีออลของประเทศแคนาดาพวกเขาได้สังเกตเห็นว่าในแต่ละปีจะมีเด็กจำนวนมากที่เขียนจดหมายถึงซานตาคลอสและส่งมันทางไปรษณีย์ซึ่งจดหมายเหล่านี้ก็ไม่สามารถนำจ่ายได้จริงและพวกเขาก็ไม่ต้องการให้ความพยายามของเด็กๆเหล่านี้สูญเปล่าจึงได้มีการตั้งทีมงานขึ้นมาตอบจดหมายเหล่านี้โดยเฉพาะซึ่งในทุกวันนี้จะมีจดหมายที่เขียนถึงซานตาคลอสประมาณปีละหนึ่งล้านฉบับจนทางไปรษณีย์ของประเทศแคนาดาได้มีการกำหนดที่อยู่พิเศษของซานตาคลอสขึ้นมาโดยให้จ่าหน้าซองด้วยชื่อซานตาคลอสที่อยู่นั้นเป็นขั้วโลกเหนือประเทศแคนาดาและรหัสไปรษณีย์ก็คือคำว่าโอโฮโอที่เป็นเสียงร้องของซานตาคลอสนั่นเอง อันดับที่สี่ป้ายทะเบียน ยังคงอยู่กับเรื่องในประเทศแคนาดาแต่ในกรณีนี้เป็นเรื่องของป้ายทะเบียนรถที่ออกโดยเขต Northwest Territory ที่มีความแปลกด้วยการเป็นป้ายทะเบียนรูปหมีขั้วโลกที่เริ่มมีการใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาทำมันขึ้นมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของพื้นที่นี้ซึ่งก็ยังคงถูกใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่สาม วงแหวนของดาวเสาร์ เมื่อพูดถึงดาวเสาร์หลายคนก็น่าจะนึกถึงวงแหวนของมันซึ่งจากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์นาซาในปี สองพันสิบแปด ระบุว่าองค์ประกอบต่างๆที่เป็นวงแหวนจะล่วงหล่นลงไปสู่ดาวเสาร์เรื่อยๆจนวงแหวนนี้หายไปจนหมดสิ้นภายในเวลา หนึ่งร้อย ล้านปีข้างหน้าและแม้ว่าฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นเวลาที่เนิ่นนานแต่ถ้าหากเรามองในภาพรวมดาวเสาร์เริ่มก่อตัวขึ้นมาประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อนส่วนวงแหวนของมันเพิ่งจะก่อตัวขึ้นมา หนึ่งร้อย ล้านปีที่แล้วนั่นจึงกล่าวได้ว่าในช่วงชีวิตของดาวเสาร์นั้นมันมีวงแหวนอยู่รอบตัวเป็นเวลาสั้นๆเท่านั้นส่วนเรานั้นก็ยังถือว่าโชคดีที่เกิดมาในยุคที่ดาวเสาร์นี้ยังมีวงแหวน อันดับที่สองเด็กไทยกับการ Bully การกลั่นแกล้งและการ Bully กันของเด็กในโรงเรียนนั้นนับว่าเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับสังคมมาอย่างเนิ่นนานไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศไทยหรือในต่างประเทศก็ตามซึ่งล่าสุดในงานเสวนาที่จัดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นี้ได้มีการเปิดเผยผลสำรวจที่น่าตกใจออกมาว่าเด็กไทยนั้นถูก Bully มากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลกเป็นรองเพียงแค่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นซึ่งเด็กเหล่านี้ก็มักจะถูกตบหัวด่าพ่อล้อแม่ดูถูกเหยียดหยามหรือการกลั่นแกล้งสารพัดโดยปัญหาเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่บรรดาผู้ใหญ่ไม่ควรมองข้ามเพราะบ่อยครั้งที่มันสร้างบาดแผลในจิตใจของพวกเขาจนกลายเป็นปมและบาดแผลในจิตใจที่กัดกินพวกเขาไปจนโต อันดับที่หนึ่งบนโลกใบนี้มีมนุษย์เกิดขึ้นมาแล้วกี่คน นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจว่าบนโลกใบนี้มีมนุษย์เกิดขึ้นมาแล้วกี่คน ซึ่งทางเว็บไซต์ พี อาร์ บี ดอท โอ อาร์ จี ได้ทำการคำนวณภายใต้ปัจจัยและสมมติฐานต่างๆ ที่น่าจะเป็นไปได้ตามความรู้วิทยาศาสตร์ที่เรามีในปัจจุบัน ซึ่งผลก็ออกมาว่าตั้งแต่ช่วง ห้าหมื่น ปีก่อนคริสตกาลมาจนถึงสิ้นปี สองพันสิบเก้า นี้ น่าจะมีมนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกแล้วเกือบๆ หนึ่งแสนเก้าพัน ล้านคน ในขณะที่ปัจจุบันมีมนุษย์อยู่บนโลกประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคนและแน่นอนว่าการคำนวณนี้คงไม่อาจทำให้แม่นยำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้เราเห็นภาพรวมของประเด็นนี้ได้